โอ้ย
โอ้
ย่า
อย่ามือโดนดำปี้เลย
ดูลองให้มันกับตัวนี้ดูไหม
เดี๋ยว ตั้งเชียงไว้
มาลอง กับไอตัวนี้แน่นอนแล้วเลยถ้าไอตัวนี้มันหันมาสู้ทางนี้ โอ้ยเมื่อกี้เห็นไหมพระจากมันโทษทีอยู่ มันหันพุ่งอย่างเดียวเลย
นอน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  เอาไปเดี๋ยวลองจับสีมันให้มันก่อน
โรตี
จัดเต็มไม่อยากกิน
ถ้าแบบนี้นะน่าลุงหมักนะสักสัปดาห์หรือสัปดาห์นะดำปื๊ดเลย
เหลือง เหลือง เหลืองเหลือง
โอ้ยกัดกัดกวดกัดกวด
กัดกว่า โอ้ย
โหดเกิน
ฟันมันเกี้ยวหนักมานี่
เออ
น้ำสั่นเลยเมื่อกี้
สี่กับสี่
ดุเกินตัวนี้ ตัวนี้ลูกยี่ห้าเหรอหรือว่าปลาท่อง
ปลาท่องธรรมดานี่แหละ
สี่
มันปรับตัวได้แบบนี้ยากนะสู้กับปลาสวยงามได้ดีถือว่าดีนะ
หนึ่งสองสาม ไปปิดตาให้ปิดตา
ปลาหม้ออย่างนั้นเลย
ห้า
ปลาหม้ออย่างนั้นลูก เดี๋ยวบดไปหาปลาท่องมาอีกตัว
นี่ ได้แล้ว นี่มันไม่ไหม มันไม่เอาที่ปิดตา ได้ อยากกินก่อน ปิดตา
ได้แล้วได้คู่แล้ว
หนึ่งสองสาม
ตัวเล็กหรือตัวใหญ่ปะ
ตัวใหญ่ก็ได้
ตัวเล็กนะเพราะตัวใหญ่มันไม่ไอ้นั่นตัวใหญ่หาไม่ครับตัวเล็กนะ
เราก็มา ดี ไม่ใช่ดีวันกาจุกัน
เขียนเลย เขียนด้านข้างเขียนด้านข้าง
ทางนี้นะ
ไม่ตรงนี้เลย ให้มัน
มันเป็น พี่หมา แล้วก็ อะไรพี่นะใครเป็นพี่ แต่เป็นพี่ มาไม่บ้าบ้าบ้า
ตายเถอะ
อะไรล้มกันนะเอาอันนี้เป็นพี่นะ คนเด็ก
ถ้าใครจุกจีเท้า รวมถึงแต่ดิน ถ้าจุกจีไปแล้วไม่ขยับไปไหนก็ อย่าครับแล้วไม่ได้แต่ไม่ต้องนะ หยุดเตียตา หนึ่ง
โอ้ยพวกเราดำปีด้วยนะ
สองสาม คือได้เป็นแต่ ใบแอปมอนมันเนียนนานอ่ะ จริง
แล้วไงครับกำโกนทุกคน
ป่านี้ปิปานะ
นี่ นี่
มันไกลหมดเห็นมันมองไม่ไกลหมด
ไปหมดเลยอ่ะ
นี่
คิดสิคิดสิ เออ คิดสิกับคิด เดี๋ยวมาเล่นก่อน
อ่าไอ้ยืดไก่ ก่อนไอ้โดนที่ไก่ก่อน ไอ้โดนโก้โดนที่ไก่ก่อนก่อนเพื่อนเลย
ต้องการมาไปอันนี้น้องน้ำฝน
บอกว่าวิ่งบอกว่าวิ่ง
ไอ้โดนที่ไก่ก่อนเลยกู
อัน ชุกอันในไปไหนแล้วอ่ะ นี่ไงสองตัวนี้มันถูกกันแน่เลย
ป๊า ป๊าต้องนั่งชื่อว่าอะไรดี
ไม่รู้อ่ะ
ท่องโก ท่องกอไหม ท่อง ชูชู ชู ชู วายตายแล้ว วายตายแล้วแกสปาก้าเดินไปตรงตายวายตายแล้วครับ
จะตายแล้ว
เขาจะร้องทำไมเขาจะร้องทำไม ขึ้นคอ
ป๊าปกติไอ้ขวดแบนนั้นถ้าสมมติจะให้มันสู้มันก็ต้องใส่ไปในขวดก็ต้องใส่ไปในโหลเดียวกันเลยไม่งั้นมันเหมือนมันไม่สู้
เดี๋ยวมันสู้รอสักแป๊บนะ
ปาเนียกับชูก้าเริ่ม
นี่ตัวแต่ตัวนี้คึกจัดเลย
ปกติป่าอย่างนี้นะ ผสมพันธุ์ได้เลยนะแบบนี้นะถ้าแบบนี้
คึกจัด
ดูแต่ตัวเบ้อเทอกับมันตัวเท่าแตกนะ
แลกกันไหม พุงน้อยน้อย
กูเอาสามตัวนี้ไปเก็บไป
สามตัวไหนเอาตัวขวดแบนด้วยเหรอ
ด้านล่างนี่ไปเอาไปเก็บก่อน
แทนแทน
มาขอมาฝากหน่อย
เอามาฝากค่ะ
โอ้โห สวยด้วย เก็บ เฮ้ย ไอ้ดู
กูเอาปลากัดป่าไปเก็บไป
ตัวไหน
ให้มันพักได้แล้ว มันคึกจัด
น้องอาบน้ำแล้ว
แค่หนึ่ง
แป๊บนึงค่ะ
เบา ยกปลากัดนี่ไปพี่โก้ดิ
ส่งแตงนะ
ระวังเทคนะโอเค
เรียบร้อย
ไปน้องอาบน้ำไปเอาน้องไปเก็บไป ไปเร็ว ไปอาบน้ำได้แล้วไป
เดี๋ยวค่อยจับต่อนะ
ไปไปไป
เดี๋ยวจับต่อนะคะ
ครับป้าป้าถ่ายคลิปแป๊บเดียวนี่ไป
Ready รีบดูจะไม่ได้ดังนะ เอาแบบเราก่อนนะคะ
ไปน้องอาบน้ำไป
หนูเบามาก
นี่เลยครับเดี๋ยวเราก็มาชมมันต่อนะทุกคนนี่จะถ่ายให้ดูประมาณนี้นะทุกคนนะ นี่สวยไหมครับทุกคนสวยไหม
ไม่ได้
มนต์เสน่ห์ของปลากัดนะครับ
ไม่เคยละแม่พี่ก็ ลงไปเลย
ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับทุกคนครับ
สวัสดีค่ะ